ทุกข้อเรียกร้องมันเป็นไปได้ด้วยเงื่อนไขของเวลา บางอย่างอาจจะทำได้เร็วบางอย่างอาจจะทำได้ในระยะเวลาต่อไปไม่งั้นเราจะอยู่กันในคนหมู่มากได้ยังไงเราต้องดูเราต้องเคลื่อนกันไปแบบองคาพยพเนอะไม่ใช่ฉันจะเอาอย่างนี้เธอจะเอาอย่างนั้นเราก็คอยติดตามว่าผู้ใหญ่ทำตามอย่างนั้นไหมถ้าผู้ใหญ่มีคำถามผู้ใหญ่จะเชิญมาถามเลยไม่ต้องรอให้เขาออกไปกลางถนนเชิญเขามานั่งถามในห้องว่าตรงนั้นตรงนี้มันดีไม่ดียังไงเราควรจะทำยังไงใช้เวลาเท่าไหร่ดี พี่คิดว่าเป็นเพราะว่าเด็กเขาอยากให้ผู้ใหญ่รับรู้อยากให้ฟัง พี่ว่าทุกอย่างที่เขาทำอ่ะเพราะว่าเขาไม่ได้รับการรับฟัง และ ตอบ ในกรอบที่ผู้ใหญ่คิดว่า ฟังได้ แสดงได้แต่ว่าเมื่อมาอยู่ในความเป็นจริงเนี่ย ต้องค่อยๆเป็นไปยังไง ต้องชี้แนวทางให้เขาเห็น นะคะว่าโอเคความคิดเนี้ย มันดี แต่ว่าเราค่อยๆดีไหมในเมื่อประเทศเราเป็นประเทศประชาธิปไตย แสดงออกได้ แล้วก็กลับไปนะคะแล้วก็คอยติดตาม ว่าผู้ใหญ่ทำตามอย่างนั้นไหมถ้าผู้ใหญ่มีคำถามผู้ใหญ่จะเชิญมาถามเลยไม่ต้องรอให้เขาออกไปกลางถนนเชิญเขามานั่งถามในห้องว่าตรงนั้นตรงนี้มันดีไม่ดียังไงเราควรจะทำยังไงใช้เวลาเท่าไหร่ดี พี่คิดว่าเป็นเพราะว่าเด็กเขาอยากให้ผู้ใหญ่รับรู้อยากให้ฟัง และเป็นธรรมดาของเมื่อเด็กโตเข้าสู่วัยรุ่นเนี่ยเขาจะมีความเป็นตัวของตัวเองสูงและอยากที่จะแสดงออก ความรู้สึกอะไรต่างๆเนี่ยนะคะส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของสมองที่มันสร้างฮอร์โมนขึ้นมาด้วยนะคะเพราะฉะนั้น ก็ ประเทศไทยเป็นประเทศของความมีสันตินะแล้วก็คนไทยเป็นจริงๆก็เป็นคน ที่ยิ้มง่ายใจดีน่าจะเอาข้อดีต่างๆเหล่านั้น มาตะล่อมให้เด็กๆเนี่ยเขาเกิดความไว้วางใจเรานะคะ ย้อนกลับไปที่บอกว่าทำไม ปฏิรูปการศึกษาเนี่ยพูดกันอยู่เรื่อยจริงๆพี่ถึงบอกสรุปเลยก็จะบอกว่าวัฒนธรรมของความเป็นผู้ใหญ่กับเด็กเนี่ย วันนี้มันไม่จำเป็นต้องกลับไปเหมือนสมัยก่อน เราให้เด็กเขารู้มากกว่าเราได้ โดยเฉพาะครูยิ่งเด็กรู้มากกว่าแสดงว่าครูคนนั้นยิ่งเก่งเพราะครูสามารถกระตุ้นให้เด็กไปแสวงหาความรู้และมีความคิดเห็นที่ต่างแต่ต้องตามมาด้วยเหตุผลที่ดีนะคะและนำไปประยุกต์ใช้ได้ด้วยอย่างเงี้ยนั่นน่ะสุดยอดครูเลย ในขณะที่ครูอาจจะมีความรู้ไม่ถึงหลายครั้งสมัยพี่สอนเนี่ยตั้งแต่มัธยมหรือแม้กระทั่งปริญญาตรีปริญญาโทที่ธรรมศาสตร์ วิชาที่พี่สอนเนี่ยจะเป็นวิชาสัมมนาพี่ชอบมากนะเพราะอะไรพี่ไม่ชอบพูดคนเดียว พี่อยากให้เด็ก เราโยนปัญหาแล้วก็ให้เขาไปค้นหามาแล้วเราก็มาโต้ตอบกัน เอา ครูคิดเงี้ยนักเรียนคิดยังไง ยิ่งเขาคิดต่างไปเนี่ยมันทำให้เราฉุกคิดว่าเฮ้ย ทำไมเราไม่คิดแบบนี้นะ แล้วก็ทำให้เราไปหาอ่านต่ออีกคือมันเหมือนการประลองกันไปประลองกันมาการศึกษา ศตวรรษใหม่เนี่ยควรจะเป็นการประลองกันทางความคิด ที่ไม่มีใครแพ้ใครชนะแต่แล้วก็ยอมรับซึ่งกันและกันแล้วนำเอาสิ่งดีในความคิดของคนอีกคนนึงอ่ะไปใช้ให้เกิดประโยชน์ กับประเทศไทยนะคะ เนี่ยมันควรจะเป็นแบบเนี้ย โหมันก็มีเยอะแยะมากมายนะทุกข้อเรียกร้องอ่ะมันเป็นไปได้ด้วยเงื่อนไขของเวลา บางอย่างอาจจะทำได้เร็วบางอย่างอาจจะทำได้ในระยะเวลาต่อไปนะคะเพราะว่าไม่งั้นเราจะอยู่กันในคนหมู่มากได้ยังไงเราต้องดูเราต้องเคลื่อนกันไปแบบองคาพยพเนอะไม่ใช่ฉันจะเอาอย่างนี้เธอจะเอาอย่างนั้นจริงอยู่ประชาธิปไตยให้คนแสดงออกในรูปแบบนั้นได้แต่ประชาธิปไตยก็มีหัวใจที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ เสียงข้างมากที่ทำประโยชน์ให้กับส่วนรวมได้เราต้องรับฟังก่อนนะคะจนเมื่อเสียงข้างมากนั้นเห็นว่าทำไปแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จก็ต้องเอากระจกมาส่องตัวเอง รีเฟล็กตัวเองว่ามันมี ข้อผิดพลาดอะไรและเราอาจจะต้องฟังเด็ก ฟังผู้สูงอายุที่มีประสบการณ์มากกว่าหรือฟังคนทำงานหรือฟังคนที่อยู่กับสถานการณ์นั้นๆมาก่อนต้องฟังให้มากๆนี่คือที่มาของนโยบายของพรรคการเมืองทุกพรรคคือการฟังให้มาก แล้วก็แก้ปัญหาที่เป็นทุกข์กับประชาชน